ว่าการเมืองของเราร้อนระอุมากๆเห็นบอกกรุงเทพเนี่ยฝนถล่มต่างจังหวัดไม่แน่ใจว่าฝนเป็นยังไงแต่ต้องบอกการเมืองร้อนมากๆคุณผู้ชมฮะแล้วที่ว่าร้อนก็เพราะว่าวันนี้เพื่อไทยน่ากำลังจะเดินเกมแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เกมที่ว่าก็คือศึกชิงนายกผมไม่มั่นใจฉากหลังมาแล้วหรือยังถ้ามาแล้วเปิดขึ้นมาเลยฮะ1 กันยายนนี้ก็คือพรุ่งนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ชี้ชะตาแล้วว่านายกคนที่32น่าจะเห็นเงาที่ชัดเจนว่าเป็นใครกันแน่
อืม
วันนี้เห็นเรื่อง3ก๊ก
ค่ะ
ก๊กที่ว่าก๊กพรรคส้มประชาชน ก๊กพรรคแดงคือเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วก๊กสายน้ำเงินอันนี้ภูมิใจไทย โฉมหน้าโฉมตาจะเป็นใครฮะแล้วจริงๆวันนี้มันมีข้อมูลลับๆด้วยนะ
อืม
มีบางคนกระซิบมาบอกว่า พรุ่งนี้ใช่ไหม1 กันยา เวลาที่มีการนัดประชุมของพรรคประชาชนเอาเป็นว่าฟังเป็นนิทานแล้วกันนะ
ค่ะ
จะมีระดับบิ๊กใครแอบไปคุยอะไรกันหรือเปล่า
อืม
รอจับตาเปิดภาพวันนี้เลยฮะเป็นภาพสำคัญมากๆเพราะว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยเดินทางไปที่พรรคประชาชนเพื่อที่จะมีการเข้าไปพูดคุยในการไปยื่นข้อเสนอต้องบอกว่าเทียบเชิญไหมเทียบเชิญถึงแม้เขาบอกเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลแต่ต้องเทียบเชิญเพราะต้องการเสียงของเขาในการโหวตสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
ค่ะ
32 วันนี้เองเนี่ยจริงๆตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาต้องบอกว่าตอนแรกเลยคุณภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้มีรายงานว่าจะไปตอนแรกบอกว่าจะเป็นแค่เลขาธิการพรรคก็คือ
คุณ ก็คือคุณสรวงศ์ค่ะ
คุณสรวงศ์เท่านั้นแล้วคนก็บอกเฮ้ยทำไมไม่ให้หัวหน้าพรรคไปหรือระดับผู้ใหญ่ไปแต่สุดท้ายแล้วคุณภูมิธรรมตัดสินใจมานะฮะจริงๆวันนี้ต้องมีการไปประชุมกตร.ของเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมสำนักงานตำรว่จแห่งชาติเห็นบอกยกเลิกภารกิจแล้วมาที่นี่เลย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช อืม ค่ะ
นี่เอาบรรยากาศนี่คือตอนที่มาถึงเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยเพราะมีมวลชนกลุ่มกองเชียร์ส้ม
อืม
ไม่ได้ไปเชียร์นะ ไปด่าฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
คุณผู้ชมครับและนี่เป็นบรรยากาศจริงๆแล้วคือตอนมาถึงใช่ไหม
ค่ะ
พอมาปุ๊บมีหลากหลายมุมวันนี้นี่
อืม
มารอตั้งแต่ตอนบ่ายจนเที่ยงแล้วเว้ย ไอ้พวกมาแล้วเว้ยพวกผี ใครบอกวะชักบอกไม่มีระเบิดใครพูด ใครเป็นคนพูดไม่ถูก มาพรรคประชาชนถูกนะคะใครพูดวะทหารไม่มีวินัยใครพูด ใครพูดว่าไม่มีระเบิดวะ ดู
ครับแล้วฟังเสียงเนี้ยคลอไปด้วยวันนี้
ค่ะ
จะบอกว่าภูมิใจไทยไม่ใช่คุณภูมิธรรมจากพรรคเพื่อไทย
อืม ใช่ค่ะ
ชื่อมันสอดคล้องกันเหลือเกินแต่ตอนนี้เขาเดินกันคนละทางแล้ว
อืม
คุณภูมิธรรมมีการเดินเข้าไปเสร็จสับปุ๊บผมขออนุญาตตัดสลับตอนที่เข้าไปข้างในเลยก็ได้มันจะมีภาพตอนที่นั่งอยู่ในวงประชุมจะเห็นหลักหน้าหลายตาแล้ววันนี้จะบอกมีพีคในพีคอีกนะ
ค่ะ
วันนี้เพื่อไทยเข้าไปเห็นบอกว่าจริงๆก็มีทางคุณทวีสอดส่องใช่ไหม
ใช่ค่ะของประชาชาติค่ะ
อันนี้ก็ไปด้วยมันมีคลิปวิดีโอด้วยเนี่ยทีมงาน
ใช่ อืม
เปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาหน่อยตอนที่อยู่ในวงประชุมด้านใน
ค่ะ
โดยที่มีคุณเท้ง ณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคของฝั่งประชาชนเขามาร่วมประชุมเอง
ค่ะ
นี่ แล้วก็จริงๆมันมีเรื่องของประชาธิปัตย์ด้วยใช่ไหม
อันนี้ทางฝากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็จะมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะแล้วก็มีคุณเดชอิศขาวทองมีคุณชัยชนะเดชเดโชอันนี้ของประชาธิปัตย์สองท่านไปร่วมด้วยแล้วก็มีคุณชูศักดิ์สิรินินคุณรัฐมนตรีน้ำอะค่ะจิราพรสินธุไพรอันเนี้ยทางฝากฝั่งของเพื่อไทยแล้วก็คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่เมื่อวานลา
นี่ คือถ้าดูพรรค วันนี้ยังอยู่ถ้าจะดูพรรคดีๆที่นั่งอยู่ในวงประชุมเนี้ยก็จะมีเพื่อไทยถูกไหมอันนี้เป็นแกนหลักอยู่แล้ว
วันนี้ไปด้วย ค่ะ
มีประชาธิปัตย์ คือคุณเดชอิศแต่กำลังจะบอกมันจะมีพีคของเรื่องของคุณเดชอิศนี่แหละ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าสุดท้ายจะมาในนามส่วนตัวหรือจะมาในนามพรรคกันแน่แต่นั่งหน้ายิ้มแล้วมองกล้องนะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกก็คือตัวของคุณทวีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประชาชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีในส่วนของจริงๆแล้วเนี่ยที่ไม่ได้นั่งอยู่ในวงนี้ก็คือพรรคของคุณวราวุฒิคุณท็อป
อ๋อมาตอนหลัง
ชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมนี่คือโฉมหน้าโฉมตา
ค่ะ
แล้วผมขออนุญาตตัดภาพซ้ายมือเปลี่ยนเลยฮะเอาตอนคุณภูมิธรรมออกมาปรากฏตอนที่คุณภูมิธรรมออกมาหลังจากที่มีการเจรจาพูดคุยกันแล้วลองฟังเสียงสักนิดนึงสุดท้ายเขารับข้อเสนอนะไอ้ข้อเสนอ3ข้อที่ทางตัวของพรรคประชาชนเขายื่นไปก่อนหน้านี้แล้วภูมิใจไทยเขารับแล้ว3ข้อสั้นๆคุณผู้ชม1ยุบสภา4เดือนแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญสุดท้ายพรรคประชาชนบอกว่าจะเป็นฝ่ายค้านและไม่ร่วมรัฐบาลด้วยแต่จะยกจักรแลให้ในการหนุนพรรคที่ยอมรับ3ข้อเสนอนี้เพื่อจะนั่งนายกคนที่32
อืม ค่ะ ค่ะ
4 เดือนยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ปรากฏวันนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าก็รับตามข้อเสนอนี้ทั้งหมดแล้วแถมให้ด้วย
อืม ใช่ ค่ะ
แถมเพิ่มให้เลยเหมือนเป็นโปรโมชั่น summer sale มากๆนี่มันเลย
ใช่ค่ะ
summer แล้วนี่ถูกไหม
มีโปรพิเศษให้เพิ่มค่ะ
4ข้อเสนอของฝั่งเพื่อไทยว่ายังไงบ้าง
ข้อแรกก็คือรัฐบาลเพื่อไทยที่ตั้งขึ้นจากข้อตกลงจะยุบสภาภายใน4เดือนก็คือตามพรรคประชาชนเลยถ้าเงื่อนไขเสร็จเร็วจะยุบสภาก่อนกำหนดด้วย
นี่
ข้อที่2ทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งข้อนี้ก็คือตรงกับของพรรคประชาชนแต่เพื่อไทยเสริมเข้ามาก็คือโดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยพุทธศักราช 2540 เพื่อกระชับเวลาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือจะเอารัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมาใช้ไปก่อนพลางๆในระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาข้อที่ 3 ก็คือทำประชามติเรื่องการคงไว้หรือยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 หาข้อยุติและลดความขัดแย้งภายในประเทศข้อที่ 4 เร่งดำเนินการคดีฮั้วสวและคดีที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและอยู่ในความสนใจของประชาชน
คือไอ้ข้อที่4เนี่ยมันไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของพรรคภูมิใจไทยถูกไหมที่ตอนนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบเขาก็ยื่นข้อนี้สวนออกไปเลยเป็นเหมือนแบบลดกระหน่ำ
ภูมิใจไทย ค่ะ
summer sale บอกถ้าเลือกฉันคุณจะมีสิ่งดีๆที่จะรออยู่ปรากฏว่าวันนี้คุณภูมิธรรมออกมาแถลงบอกเรารับทุกกติกาเรารับทุกข้อเสนอและเราเสนอเพิ่มให้ด้วยเอาฟังดูฮะ
ค่ะ
วันนี้เราในนามพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นแกนนำในการที่จะประสานติดต่อเพื่อจะพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ก็มาด้วยกันในพรรคร่วมเราได้ปรึกษาหารือกันหมดแล้วในข้อสรุปที่เรานำเสนอนะครับก็เราก็พร้อมกันมาข้อเสนอเราก็เป็นเอกภาพในการที่เสนอเราเห็นว่าการเมืองช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราควรจะหาทางออกร่วมกันนะครับเราคุยกันแล้วเพราะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลจึงได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนเนื่องจากพรรคประชาชนเป็นพรรคที่เสนอว่ามี ข้อเสนอที่สำคัญของพรรคประชาชนที่อยากจะเสนอหากว่าใครรับข้อเสนอได้เนี่ยเขาก็จะพิจารณาเพื่อจะนำมาตัดสินใจในการที่จะผลักดันให้ใครเป็นรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับหัวใจสำคัญวันนี้ก็คือว่าในข้อเสนอของพรรคประชาชน เรารับหมดนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติ ให้เป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยก็ถือว่าเป็นให้ทางพรรคประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเรื่องนี้จริงๆหลายๆเรื่องที่เราเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรปฏิบัติในฐานะที่มันเป็นกระบวนการยุติธรรมเพราะสิ่งที่เราเสนอคือไม่ให้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมคดีต่างๆทุกคดีที่มันมีอยู่ก็ขอให้มันดำเนินการไปทั้งหมดนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยทางพรรคประชาชนก็จะเอาไปพิจารณาเพราะว่าได้บอกเราว่ายังไม่ได้รับปากหรือตัดสินใจที่จะยกมือให้ใครเลย สิ่งที่อยากจะเรียนวันนี้ก็คือ เราได้เสนอพูดคุยกันและก็เห็นว่าถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาวาระสำคัญที่สุดขณะนี้เป็นวาระแห่งชาติคือการแก้ไขวิกฤตเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องกติกาที่อยากจะรีเซ็ตการเมืองใหม่ให้มีการเมืองที่สามารถมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยยังเป็นกระบวนการในรายละเอียดที่ต้องขออนุญาตที่จะยังไม่พูดอะไรนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะแล้วสังเกตดีๆซ้ายมือเดี๋ยวเปิดภาพนี้เอาไว้นะแล้วขวามือเปิดภาพนิ่งหน่อยได้ไหมคนยิ้มหน้าแป้นเลยอ่ะ
อืม
คือประชาธิปัตย์คุณเดชอิศเขามาด้วยตอนที่อยู่ในห้องประชุมขวามือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเรานับจากฝั่งซ้ายของภาพนิ่งขวามือนะคือไปคนที่3 นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วก็เสร็จสับปุ๊บปรากฏตอนออกมาแถลงข่าว อยู่ไหนอะ หายไปอะ
ต้องรีบไปประชุมพรรคค่ะวันนี้มีประชุมด้วย
อ๋อวันนี้พรรคประชาธิปัตย์มีประชุมแต่เดี๋ยวจะบอกว่าอึ้งจริงๆคุณผู้ชมฮะเอาตอนที่คุณภูมิธรรมเดินออกเลยฮะขึ้นเต็มจอคุณภูมิธรรมเดินออกเองเนี่ยคือตอนแรกเราก็สังเกตประชาธิปัตย์หายไปไหนหรือว่าหลังประชุมเสร็จมันเกิดอะไรขึ้นอีกทำไมถึงกลับลำอีกไหมคุณภูมิธรรมกลับไม่ได้ตอบเรื่องนี้แต่ระหว่างเดินขึ้นรถ กองเชียร์ฮะพรรคประชาชนส่งถึงรถนะแต่เป็นการสาปส่งนะ
ดูทิศทางในการพูดคุยวันนี้แล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมครับคุณทวีเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมครับวันนี้ท่านที่พูดคุยด้วย คุณภูมิธรรม
เรายังไงกันต่อ
มั่นใจไหมครับว่าพรรคประชาชนจะร่วมสนับสนุนคุณชัยเกษมครับ การพูดคุยวันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีไหมครับคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมเชื่อมั่นไหมครับว่าการเดินทางมาพูดคุยครั้งนี้จะเป็นบวกกับพรรคเพื่อไทยอะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะกลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และเขาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าพูดสั้นๆบอกว่าประชุมผ่านไปได้ด้วยดีแล้วหลังจากนั้นแกนนำก็ออกไป
ค่ะ